โอเค
สวัสดีครับ มันมากเลยครับกับกลองกรุ๊ปฟันของทีม Terminator นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำกลองของเรานะครับ ออกมาสมบูรณ์แบบนะครับ ดูข้างหน้าก็จะมีตัวกลองนะครับอยู่3กลองครับมี2ขนาดนะครับขนาดเล็กและขนาดใหญ่ครับ ส่วนที่เห็นตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนแสดงผลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราเตรียมเกมอะไรไว้กันบ้างครับ อันนี้คือหน้าจอต้อนรับเกมของเรานะครับ จะมีอยู่2เกมด้วยกันนะครับ โดยการตีไปที่กองใบสีเขียวเนี่ยครับ หรืออีกเกมนึงก็จะตีมาที่กองใบสีฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมแรกก่อนนะครับ ชื่อเกมว่า Follow Me ครับ ครับ เราจะตีกลองครับ ที่มีสีนะครับ เอาพอแค่หอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเกมนะครับ อีกเกมหนึ่งนะครับ มีชื่อว่า Wisdom นะครับ Freedom นะครับ มีชื่อก็ Freedom ก็คือ User นะครับ สามารถตียังไงก็ได้นะครับ แล้วเราจะประเมินคะแนนให้ ถ้าเป็นจังหวะที่สนุกสนานแล้วก็มีความต่อเนื่องครับ ก็จะได้คะแนนเยอะนะครับ เอานะครับ ผมจะตีอ่ะ เนี่ยครับ ถ้าเกิด user ตีด้วยความสนุกสนานนะครับ คะแนนนะครับก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนสูงสุดก็จะเป็นคะแนนสีเขียวนะครับ
ทีม
รายงานจาก Terminator Group Fun ครับ